Bluetooth mode. FM mode. Clock mode.
ฉันพร้อมจะทำเพื่อเธอและให้เธอทั้งหัวใจแค่เพียงได้ยืนอยู่ในสายตา
Bluetooth mode. FM mode. Clock.
ดูแล้วเล็กกระทัดรัดดีนะฮะตัวเล็กอยู่นิดเดียว แต่ว่าเสียงดีนะ ไฟเปลี่ยนสีได้แล้วก็
หนึ่งสินะผมมาดูแท่งคู่ TH1 นะ TP ตรงไหน ตรงนี้ครับ
FM mode.
เธอจริงๆต้องฝืนเธอจริงๆ